ครับสวัสดีครับสำหรับลุงล่าพาชมคลิปนี้ก็มาเชิญ ท่านผู้ชมได้ชมการยกศาลพระภูมิแบบโบราณกันนะครับอ่ามาเชิญชมเลยครับ
ภุมมาจยันตุเทวาจระทลวิสะเมยักขคันทัพพนาหาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวะระวจานังสาทโว เม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโร อายัมพทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมพทัน ตา พอจบสักเคธรรมคตตามบทบาท ทางคำอัดคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมาน บน ทั้งสิบหกห้องช่องสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ขอเชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามยุคคนแบบโบราณ มีนาน มา ตั้งรูปประภพนามภพ จบรำเนา บนภูเขาทองทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชารถหลวง กระทรวง คลัง ทั้งพญาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีฌาน จงบันดาลมาช่วย ในบัดเนดล สาธุข้าพระเจ้าขออัญเชิญเทวัน หกชั้นฟ้า จงลงมาชูช่วยอำนวยเหพล ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จงมาดลชูช่วย อำนวย ชัย ขออัญเชิญองค์อินปินดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็น เป็น พยาน ขออัญเชิญเทวันหกชั้นฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ปฐม ครั้นว่าได้เลิกดีที่เป็นมงคล เทพเจ้าตัวสากล จงลง มา ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินพราหมณ์กล่าวอัญเชิญ ที่อยู่ตามรำเนาเขาเขินเนินภูเหอพาพรางเสด็จลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัดเนทพี แล้วเสด็จประทับคอยยับยั้ง เสด็จลงทรงนั่งประทับที่เพื่อให้เลิกให้ชัยในพิธี เนื่องในงานวันนี้ เป็นพิธี ยกศาลวันมงคล
โอมพุทธังประสิทธิโอมธัมมังประสิทธิโอมสังฆังประสิทธิ โอมเทวาประสิทธิอุกาสะวันทิตวาศิลสานเล่นตังดังข้าพเจ้าขอ น้อมเสียนกล่าวลงในกายวจีมโนนบข้าพเจ้าขอเคารพคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามอันประเสริฐ ข้าพเจ้าขอเคารพผู้ประกอบเกิดคือพระบิดาและมารดาข้าพเจ้าขอเคารพผู้สั่งสอนของอุปัชฌาย์และอาจารย์ข้าพเจ้าขอนมัสการพรหมินทร์อินทร์สวนพระนารายณ์เทพยดาเจ้าทั้งหลายประจำจักราศีข้าพเจ้าแสดงมงคลพิธีจะอัญเชิญองค์เทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเสด็จลงมาเป็นตะกี้พยานจะมา จะ เอาเอาตายายวางตรงนี้ หาดินมาก้อนมาเอาดินมาก้อน เอาเอาก้อนเล็กๆเอาเด็กกระสุนนะเอาเล็กๆเอาดินในที่เรา เอามาก้อน เอาลงมาเลยลงอ๋ออย่างนี้เอาน้ำอบไว้นั่นก่อน วางล่างวางล่างวางล่างเออ
เนี่ยนะ
เอาก่อนเดี๋ยวได้ป่ะ เอาย้อนจากถาดมาเลย
จับ
ยาขึ้นไปมา
จับจับถาดนะ
จับถาดวางไว้เฉยวางเฉยเข้ามาเออจับถาดเฉย เอาแล้วว่าตามนะ เอา อุบาทอุบาท เอาลูกบาทก่อน เออปิดทองซะก่อน ปิดทองก่อน เอาทองมา ยกกระตอกไปเก็บเก็บเก็บไม่นั่นนะก็ตอกเอาก็ตอกขึ้นไปด้วยเออนั่นแหละเอาปาที่ที่กระถางทูบมาเลย เราปิดเป็นตะเข็บก็ได้หนูพอเลิกแล้วเรามาปิดที่หลังก็ได้ปิดปิดให้เป็นตะเข็บก่อนนะเออ เอาใครจะปิดทองก็เอา แต่ปิดก็แล้วคนทีหลังไม้ก็ปิดก็ได้
ตัดนะใช้ไกลตัดนะดีกว่า
เออตะไคร้
น่าจะแกะ
มีดมีด
เอาละครับฝากคลิปลุงล่าพาชมไว้การยกศาลพระภูมิไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ